เออ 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 ยิงก่อน เฟิร์สก็ยิงก่อน เออ เออ ยิง
ไม่ให้เล่นเกมนะ
เออ ได้
อ้าว ที่เล่นเกมยังเล่นได้เลย
เจ๊จ่ายเนี่ย เดี๋ยวมายิงก็จะ มายิงก็จะ นี่ดิ เป็นไง นี่ดิ เป็นไง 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 ยังเรียนนะ ไป เออ โกโก้เลย โกโก้ไปกี่ตูน
เปียกหมดแล้ว
กินโลไหนเหรอ
น้ำมันแรงใช่ไหม
โอ้ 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 ไปยิงพี่ชาติชายไปเร็ว ไปยิงพี่ชาติชายเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปเร็ว ไปยิงเร็ว ยิงกัน
โอ้ ยิงใส่จมูก เสริมดั้งนี่
เสริมดั้ง เสริมดั้งให้ตัวเอง
เอ้า
เขาก็จะยิงกรีดกร๊าด ฮะ
นั่งลง ห้ามยืน โอ๊ย
อ้อ เออ เออ โก้โก้ยีตูด
สนุก
ไปเข้าร่มเร็วๆแล้วเป็นไข่
เปียกเปียกแล้วก็ไปตากแดด
เออเล่นในร่มดิไปดิ ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน <laughs> ไม่กลัวเลยนะ
เย็นเนาะ
เสียบโลก
ใครล่ะ ดูท่า
น้ำเอาน้ำอะไรมาฉีดพอตีเนี่ยเออ เอาน้ำมาจากไหนบอกมา ฮะ มั่ว
จากนู่น
จากไหน
จากนู่น
จากไหน ยิงแรงๆเลยเอาปืนน้อยมายิงดีกว่า เอาปืนน้อยนะลองจับดูมันแรงไปอะไร ไหน
พอเราไปอาบน้ำได้แล้ว
ไปเติมน้ำไปเร็วไปเติมน้ำ ไปแกงเติมน้ำให้ เร็ว